คณะทำงาน ท่านสมศักดิ์ในราคาไร่ละหนึ่งล้านตั้งแต่ฝั่งโน้นจนสุดแปดสิบสองไร่เนี่ยไร่ละหนึ่งล้าน เงินเรามาจากไหนก็มาจากเงินห้าบาทสิบบาทพี่น้องนี่แหละ หลวงปู่ก็รวบรวม บุญจะสำเร็จได้ด้วยการให้ทาน นะสาธุ สาธุสาธุ นะอนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะลูกศิษย์ลูกหาก็ มาร่วมกันนะครับถมดินนะครับเชิญองค์พระแม่ครูบาอาจารย์ครับ ไปกิจนิมนต์ทุกวันหลวงปู่ไม่ค่อยได้อยู่เมื่อวานก็สองงาน นะวันนี้โชคดี จะจะจะเดี๋ยวนั่งที่เดิมก่อนนะครับนั่งที่เดิมก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวให้หลวงปู่ท่าน ให้พรลูกศิษย์ลูกหาเสร็จแล้วค่อยเข้ากราบพร้อมๆกันนะครับเนาะโอเค
นังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติ
โควิดนะโควิดยังมีอยู่นะ นะครับซึ่งมีการ ทางสาธารณสุขก็ได้แจ้งมาอยู่ตลอดเวลาก็เลยต้องกั้น ห่างนิดนึงเพราะว่าหลวงปู่ท่านไม่สามารถรับวัคซีนป้องกัน เชื้อไข้หวัดต่างๆได้นะครับก็เลยต้อง อ๋อภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องตำนานหน้ากากผีตาโขนโอ้ยพ่อเป็นตายานในวันนี้ เอาลองใส่ดูซิใส่ใส่ให้หลวงปู่ดูซิหลวงปู่เห็นนะ ถ้าใส่แล้วนั่งมันจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอ้ยผีจังไหนมาเป็นตาฮักแกเนี่ยหัวเราะได้แล้วอยู่ ก็สิเป็นตายานกันกันเนาะ <laughs> หลวงปู่หัวเราะเลยเห็นไหม เห็นไหมสวย นะครับหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องด้านหน้าได้เข้ากราบสักการะ เนาะ เออเอาผมจะเปิดเลนนี้ก่อนนะรถปกติเขาวิ่งสัปเหร่ออย่างนี้โอ้โหทำรายได้ไปเจ็ดร้อยกว่าล้าน นะ สำเร็จอ่า มีแซงแน่นอนเลยเนี่ย ดารามีโอ้โห น้องๆนะครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับนะที่